สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด เพจดังได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า รู้ข่าวว่าวังเวงเวว้า แถมตำรวจก็เข้ามาเยี่ยมด้วยอ่ะ มาตั้ง5 คน คงจะคิดถึงสินะ แถมยูทูบเบอร์หายหัวไปไหนหมดล่ะฮ่าฮ่า ปกติชอบเสนอหน้า กันนี่ และเอ เห็นแม่ค้าบ่นพักนี้จะหอบข้าวของ ย้ายไปขายที่อื่นแล้วนะ เพราะแม่งขนาดหมายังไม่เดินผ่านไว้ ของก็ขายไม่ออก เงินที่ลงทุนก็ยังไม่ได้คืน ถึงว่าพ่อเจ้าน้ำตาเลยต้องรีบเร่ง สร้างเครดิตตัวเองจักหน่อยแน่ ต้องรีบไปหาหมอปลาด่วน ไม่งั้นพังแน่ๆเลยฮ่าฮ่าฉลาดเนาะมึง ตำรวจมาเดินหน้าบ้านแล้วไฉนไม่รีบออกมาอ่ะ เพราะเห็นเดินวนไป วนมาตั้งนาน ตำรวจมาเยี่ยมคนดัง ก่อนจะไม่มีทางดังอีกฮ่าฮ่าภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ปักสปหน้าอกปสคงแปลว่า พาไปสู่สวรรค์เนาะ เพจดังก็ได้ตอบกลับว่าป่าพวกมึงไปเที่ยวกกอกกัน ไปเยี่ยมดารา กูจะเอาโควิดไปฝาก คนถัดไปบอกว่า เดี๋ยวกูไปตามยุพินก่อนนะ พาไปด้วย ชัวร์กว่า มึงไปอย่างรอกูด้วย กูตามหายุพินไม่เจอว่ะ แหล่งข่าวเขาว่ายุพิน รักษาโควิดอยู่โรงพยาบาล แต่แหล่งข่าวไม่เปิดเผย ว่าโรงพยาบาลไหน ไม่ไปอาแอดกูกลัวมันยิ่งกว่าโควิดอีก เจอน้ำตามันนี่ ควักหมดเป๋าเลยนะ ปะปะเพจดังก็ตอบกลับว่า อีดอกคนไหน บังอาจเอาเพจกูไปแขวน และด่ากูหาว่ากูอิจฉา กูจะอิจฉาหาพ่อมึงเหรอ กูต้องการจะหา และอยากรู้ตัวคนร้าย ไม่เหมือนพวกมึง อวยดาราเนา กูเตือนอย่างบังอาจ ไม่งั้นมึงจะอายยันหมา กูขุดทุกมุม แขวนต่อแน่ๆ ฮ่าฮ่า คนถัดไปบอกว่าอีลูกช่างอิจฉาหน้าสมเพชมันอีวันนี้วันพระกรวดน้ำให้มันสิ เดือนนี้รวยๆแจ็คพอตแจ็คพอตเพจดังก็ได้ตอบกลับว่าเจ้าจงกลับไปอยู่สภาพเดิมฮ่าฮ่า โซเชียลท่านต่อไปก็ตอบว่าสมควรฮ่าฮ่า เพจดังก็ตอบกลับว่ารูปนี้แม่งโคตรเออเหรอเลยนะ โอมเพียงพอนรีหน้าเหมือนฆาตกรโรคจิต โสมโสมและก็ผอมโซ ฮ่าฮ่าเพจดังตอบกลับว่าเฮ้อชีวิตแม่งจะกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วเครียดหัวเถิกเลย คนถัดไปบอกว่าสมควรแล้วอีผู้ดีตีนแดง หำหดเลยกูคารวะท่านอาจารย์ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเพจดังตอบกลับว่าประเทศไทยกูแม่งโคตรเจริญเลยคดีเด็กตายคนได้เป็นดารา มาเยี่ยมเบ่งดูว่าสร้างแล้วจะไปต่อไหวไหม FC ตาบอดทั้งหลาย ขายที่ขายสมบัติช่วยลุงให้สร้างสำเร็จโดยเร็วจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อมีงานรออยู่ฮ่าฮ่า คงจะดังเหมือนเสียงระเบิดแน่ต่อไปฮ่าฮ่าปสมาทำอะไรวะปสมาก็คิดได้อย่างเดียวแหละ หมู่บ้านนี้มันเทาๆคงไม่มาแค่ถ่ายรูปหน้าบ้านหรอกมั้งบอกว่าผ่านมาแล้ว แวะ ถ้าตั้งใจแวะ ทำไมไม่เข้าไปทักทายเจ้าของบ้านเขา ก็ทำห้องน้ำอยู่หลังบ้านใกล้ๆเองปสแปลว่าพาไปสู่สวรรค์ฮ่าฮ่า มาเยี่ยมหรือเตรียมมาสอย คะคุณตำรวจเยี่ยมคนดังวาซานไม่ไหวจะขำใกล้ถึงเวลาที่เหมาะสม หรือยังคะคุณตำรวจ ดังมากฮ่าฮ่ามาเยี่ยมคนดังทำไมถึงดังเพราะมันเตะหลังสองทีปังปัง อายะตำรวจมาเยี่ยม อูอีงูงี้ตามุตามิ คึกคักมากเลย กูกลัว กลัวหมอปลาใจอ่อนจัง เพจดังก็ได้ตอบกลับว่า แกคงจะทำตามมารยาทนั่นแหละมึงเพราะเขาเป็นคนที่แยกแยะเป็น ใช่ค่ะถ้าเขากล้าไปก็คงรับตามมารยาทนั่นแหละค่ะแต่ถ้าเป็นเราชาตินี้ไม่ขอเจอหน้าอีกเลยกลัวคนลืมตีนยังมีหน้าไปหาหมอปลาคุณน้ำฟ้าอีกหรือ อย่าช่วยมันนะหมอปลา กลัวอะไร ต่อมาก็ต่อกลับไม่โกงกันนะคะ เบิดคำสิเว้า มันคงคิดด้านได้อายอดหรือวัวลืมตีนที่บ้านหมอปลา เมื่อวานดูไลฟ์สดหมอปลาแกยังบอกบล็อกเลยแค่นี้ก็รู้แล้วถ้าคนเรามันไม่ด้านสุดๆฮ่าฮ่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะคนดัง อยากให้คนดังดังแบบพลุแตกวิ่งเข้าประเทศฮ่องกงไวๆจัง อ้าวไม่ให้กุนซือ เสือเหลืองช่วยวะ ศาสตร์มนต์ไปสิ สาลิการินพญานาคแงะออกมาใช้บ้างจะเป็นไรไป เขาไปทำอะไรคะ เพจดังก็ได้ตอบกลับว่าเยี่ยมคนดังไงครับคนถัดไปบอกว่าตลาดที่ใหญ่ก็เงียบหมดแล้วคนหายไปไหนหมดฮ่าฮ่า เสร็จกันยังพร้อมยังเตรียมตัวนะจ๊ะ ไอเฮียสองตัว รีบแจ้งหาย ไปหมอเลยนะ ไอทุเรศ แล้วก็มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ปัดโถ อีดอกนั่นมันบ้านหรือโรงเก็บของวะ แล้วแบบนี้พญานาคท่านคงไม่มาอยู่ด้วยดอกเด้อมีแต่งูเขียวอาจจะมาฮ่าฮ่า พญานาคท่านบ่มักคนซกมกเด้ ขอถามหน่อยเถอะ มันไม่รกหูรกตาบ้างเลยเหรือวะ ป๊าดสกปรกเกินว่ะ สงสัยจะเป็นคนขี้เกียจมากๆขนาดแดกยังตั้งกล้องไลฟ์สดฮ่าฮ่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองไม่รู้อาบน้ำล้างจุดๆหรือเปล่า เน่าแล้วละมั้งกูว่ากูเชื่อว่ายิ่งหน้าหนาวคงจะล้างแค่หน้าแน่นอนเผลอๆไม่ล้างด้วยซ้ำ ชุดนอนชุดเที่ยวชุดเดียวกันชัวร์ ภายหลังที่โพสต์นี้ ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ชุดนอนรอ FC บริจาคจ้า ล้างหน้า บ่ล้างจุดๆๆก็หมดคนละเนี่ยกูว่าหน้าก็ไม่ล้าง ดูไม่เอี่ยมไม่อ่องเอาซะเลยเพจดังได้ตอบกลับว่า EIFC นะไปเก็บกวาดบ้านให้ป้ามึงหน่อยสิอีดอกรกเกินสัตว์ฮ่าฮ่า เห็นอวยกันจัง รีบไปช่วยจัด เข้าของอุ้มป้ามึงอาบน้ำด้วยนะ ช่วงนี้หน้าหนาวเผลอๆ 3-4 วันยังไม่อาบหรือรีบๆโอนเงินไปช่วยจ้างคนมาทำก็ได้ง่ายดี โอนเยอะๆนะ เพราะ ป้าเขาจะต้องจ่ายค่างวดรถให้น้องชายเขาด้วยฮ่าฮ่า ได้ข่าวว่าช่องช่องหนึ่งติดเครื่องปรับน้ำอุ่นให้แล้วนะมึง ไม่รู้ดีใจหรือเสียใจ เพราะอันนี้ดาราไม่ชอบอาบน้ำ อายแทนเนาะ ขายขี้หน้าเขาทั้งประเทศ รับจ้างทำความสะอาดค่ะ แอดช่วยบอกอีป้าติดต่อมาด้วย จะบินตรงจากลอนดอนไปทำความสะอาด ล้างโสโครก ทั้งในและนอก มิน่าล่ะ ผัวไม่เอาฮ่าฮ่า กูว่าตะขาบแมลงสาบ หนูแมงป่อง มากกว่ามั้ง ที่จะเข้ามาอยู่ คนอะไรสกปรกโสโครกสิ้นดี ไอ้ต่ำบอเอาดอก เด้อผู้หญิงแบบนี้ อุ๊ยขี้เดียดเด้ คนมายังไงก็อย่างนั้นจ้า ถึงจะซกมก FC ก็คนมันคลั่งไคล้ พวกทุ่งลาเวนเดอร์เด้อ ไฮโซมาก แดกข้าวตั้งกล้องด้วย กูยังไม่กล้าเลยอาย แต่เห็นอันนี้กูยิ่งอาย ใครเป็น FC ช่วยบอกเอาบุญด้วยเถอะ ขอร้องนะ เผื่อจะได้บุญ ยอมใจในความไร้ระเบียบ เกะกะ คงใช้ตีนเขี่ยเขี่ยพอเดิน ทำใจไม่ได้จริงๆ ถ้าบ้านกูอยู่สภาพแบบนี้ กูรับไม่ได้เลยงานนี้ สันดอนขุดได้ แต่สันดานขุดไม่ได้นะจ๊ะ